ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบรองพื้นสองตัวที่เบาบางกันนะคะ ระหว่าง Dior Backstage กับ shu uemura ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ไม่ใช่รุ่นโก Shu เราใช้สี 764 นะคะ Medium light beige ค่ะ ส่วน Dior เราใช้สี 2N นะคะ Natural เดี๋ยวจะลองทาอย่างละครึ่งหน้านะคะ ข้างนี้จะทา Shu ค่ะ ข้างนี้จะทา Dior Backstage นะคะ ว่าเนื้อจะต่างกันไหม จะหมดแล้วนะคะ มันก็เลยไอ้นี่หน่อย ออกยาก ด้านซ้ายเราลงรองพื้นของ shu uemura นะคะ อันนี้ใช้แปรงปัดๆรองพื้นนะคะ มีความเรียบเนียนเกลี่ยง่ายค่ะ เบาสบายไปกับผิวนะคะ ดูได้เลยว่าเราวนมั่วๆมั่วๆไปทั้งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเรียบเนียนแล้ว ปกปิดนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ ปกปิดนิดหน่อยแต่ไม่ได้ปกปิดเรียบกริบนะคะ เออ มันสวย มันปัวอยู่นะ รองพื้น Dior Backstage นะคะ รองพื้น Dior Backstage นะคะ เราลงด้านขวาค่ะ เนื้อรองพื้นจะเหลวนะคะ เกลี่ยง่าย แต่อาจจะต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องแห้งไวค่ะ ไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ แต่เราว่ามันได้แบบ มันได้ลุคแบบงานผิวอะ ผิวก็คือสีเนียนเสมอกันเลยนะคะ เราใช้รองพื้นที่แบบว่าสีกลืนกันพอดีไม่มีเส้นตรงกลางเลย เดี๋ยวจะไปลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าที่เหลือกันนะคะ อันนี้เราแต่งหน้าตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนเย็นเราจะมาโชว์ผิวให้ดูนะคะ ว่าแบบผ่านไปหนึ่งวัน ประสิทธิภาพของ shu uemura กับ Dior Backstage นะคะ จะต่างกันไหม อันไหนจะมันเยิ้ม อันไหนจะเป็นสังขยาหรือแคกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะกลับมาถ่ายให้ดูว่าผิวจะแตกต่างกันไหมนะคะ ระหว่างรองพื้นสองตัว เพราะว่าแป้งและเครื่องสำอางอื่นๆนะคะ เราใช้เหมือนกันเลย เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าเนี่ยตอนเช้าผิวยังไม่แครกใช่ไหมคะ ขอออกไปข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะก็คือผิวหน้าหลังจากผ่านการแบบไปนู่นไปนี่มาทั้งวันนะคะ ก็คือแบบจะมีความมันขึ้นพอสมควร มันนะผิวจริงเราไม่ได้ดูมันขนาดนั้น เรารู้สึกว่าที่มันวาวอย่างเงี้ยเพราะเป็นเพราะแบบ ไฮไลท์แป้งวิ้งต่างๆที่เราประโคมลงไปนะคะ เรารู้สึกว่าโอเคกับผิวเราแบบนี้นะคะ ถ้าผิวจริง ฝั่งนี้นะคะจะเป็นผิวที่ได้จาก Dior นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเกือบทั้งวันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผิวที่ได้จากชูนะคะ ของชูจะแอบมีตกร่องแบบร่องรูขุมขนนิดนึงนะคะ เรารู้สึกว่า เออ เราตั้งแต่เราใช้มาจนจะหมดขวดอะ ชูให้อาการอย่างนี้ตลอดเลยแบบว่าคนหน้ามันมันจะแบบ ตก ตกตกตรงที่เป็นแบบ รูขุมขนอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ใส่แมสด้วย เพราะช่วงแรกๆเราไม่เคยเป็นนะ พอช่วงหลังๆเราใช้มาแล้วแบบโควิดนู่นนี่นั่นต้องใส่แมสตลอดก็คือ อาจจะเพราะไอ้นงไอ้น้ำอะไรเงี้ยมันทำให้เป็นแบบ มีรอยตกอยู่ในรูขุมขนนะคะ อย่างเงี้ย แต่ดูประสิทธิภาพที่ Dior ให้ก็คือ มันก็ยังเป็นแบบ มันก็ยังไม่ได้ดูตกร่องขนาดแบบของ shu uemura นะคะ มันก็ยังดูเนียนๆอยู่ เทียบให้ดูชัดๆ ไม่มีด้านไหนมันน้อยกว่ากันนะคะ บอกเลย เดี๋ยวเราจะลองซับทิชชู่ดูนะคะ ถ้าใครอยากจะซับมันระหว่างวันนะคะ แล้วก็แนะนำให้ใช้ทิชชู่ซับอะค่ะ ทิชชู่อะไรก็ได้นะคะ คือมันจะไม่ดูดรองพื้นออกมาจากแบบ อันนี้ผิวหน้าเรานะคะ พอซับหน้าแล้วมันก็โอเคอยู่เป็นแค่แบบเงาเงาวิงวิงโกลโกลนะคะ ซึ่งเราชอบผิวแบบนี้นะ มันดูเป็นผิวจริงๆ มันดูไม่กระจก ไม่ดูเครื่องสำอางเกินไปนะคะ หลังจากผ่านไปทั้งวันนะคะ ของชู อ่า ดูดิ มันจะมีความแบบตรงเนี้ยนิดนึง อันนี้เป็นผิวจาก Dior ยังเนียนอยู่นะคะ ถึงจะปกปิดน้อยแต่เราว่าโดยรวมแล้วอะ เราให้ Dior ชนะชูนิดนึง เพราะช่วงนี้ใส่แมสคือแบบชูไม่รอดอะ ปกติอะเราใช้ชูนะคะ ทาทั้งวันก็คือรอดเลยผิวสวย แต่ช่วงนี้ใส่แมสไม่รอดจริงๆ แต่ว่า Dior ยังรอดนะคะ อันนี้ก็คือสภาพผิวนะคะ ถ้าคนทั่วไปมองก็จะแบบดูไม่รู้หรอกว่าไหนชูว่าไหน Dior นะคะ โดยรวมก็คือสองตัวนี้ก็ยังดีมากๆนะคะ สำหรับสาวหน้ามันใช้ทั้งวันก็ยังเอาอยู่ แต่ว่าถ้าให้เทียบสองตัวนี้เราว่าให้ Dior ชนะนิดนึงค่ะ